ทำไมขอขอขออู้เรื่องกันทำไม เปิ้ลถึงให้ผมมาฮับรถกันนี้ บางทีรถอะราคามันไม่ได้แปลง แต่งานของผมคือ
อ่า
ผมจะทำรถรถอย่างเงี้ย มันมีคุณค่าทางจิตใจของเปิ้ล กันนี้คือการแรกมอ
เห็นไหม
หยาดเหงื่อแรงงานที่เปิ้ลเก็บสตังค์
อืม
ซื้อรถมา ขายมันก็ได้มานัก เปิ้ลต้องการจะทำรถกันนี้เอาไว้ใจ จะแปลงเป็นแสนเจ้าของก็ตึงบอกอ้ายจะจ่ายขอเขาต้องแปลงอ๋อเหรอเพราะว่าอย่าง
ปิกอัพขายไปสองสามคันแล้วเออรถเก๋งอีกเออ
อ่า นี่แหละครับ
แล้วยังคันนี้ยังไม่ไปไหนเลย
มันคือ มันคือรถที่มีคุณค่าทางจิตใจเปิ้ล
เออ
ตอนนี้นะครับเหลือระยะทางอีกหนึ่งกิโลกว่าๆนะครับกับการมารับรถอีกหนึ่งคันนะครับ วันนี้มาทำการรับรถที่แม่ทา เดี๋ยวมาดูนะครับว่า อ่า เอฟ ซี นะครับจากระยองเนี่ยที่เปิ้ลติดต่อมาเนี่ยป้าบอกว่าผมมารับรถเนี่ยป้าเป็นคนเหนือนั่นแหละนะครับเนาะป้าบอกว่าต้อมมารับรถพี่หน่อย เดี๋ยวมาดูนะครับว่าวันนี้ต้อมกระชายดำนะครับ มาทำการรับรถอะไร ตอนนี้นะครับต้อมกระชายดำเดินทางมาถึงแล้วนะครับ ผมบ้านทาศพเศร้า นี่คือทางเข้านะครับทาศพเศร้า ลำพูน ป่ะเดี๋ยว เดี๋ยว เข้าไปด้านในครับไปทำการรับรถ อันนี้นะครับผมทำการนัดเจอกันที่ดินเนอร์ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับผม ตำบล ทาศพเศร้าเดี๋ยวคนเฒ่าจะมาหาผม มาก่อน <coughs> แม่ที่เมารถก็โอ้ปลาเหลวปลาเหลวปลามาเอารถไปใจมาเอารถเดี๋ยวผมไว้รถมาก่อนแม่เข้าเต้นี่เนาะ
เข้าบ้านอยู่ตรงเนี้ย
มานี่หมอโอเค
เออใช่ใช่เอาไปแหยม
ฮะ
เข้าไปในซอย
แม่รถตู้เขาในหมอ ตอนนี้นะครับกำลังจะเข้าไปเอารถนะครับ อยู่ที่บ้านทาศพเศร้า นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่ารถที่เขามาฮับเป็นรถอย่างนะครับเนอะ เลี้ยวตรงนี้นะครับ ผมจะต้องเลี้ยวเข้าที่ซอยยี่สิบเอ็ด ป่ะ เดี๋ยวมาถึงตรงนี้แล้วนะครับจะต้องทำการเลี้ยวซ้าย รถตู้ข้าพเจ้าจะไปได้กว่านี้ ป่ะไปเรื่อยๆครับ ไกลก่อนอ๋อไม่นี่ไปได้เหรอ พอโทษดินพุยๆไปได้กว่านี้ โอ้บ้านเป็นงาม โอ้บ้านงามบ้านงาม โอ้บ้านงามเนอะ โอ้บ้านกลางสวนงามแต่แต่เนอะบ้านมาละคนต้อนครับ สวัสดีฟังเฮาดิเนอะเดี๋ยวเดี๋ยววารถวารถวารถก่อน เดินทางมาถึงบ้าน เอฟ ซี แล้วนะครับผม ป่ะจะเข้าไปดูครับว่าที่เปิ้ลโทรหาเฮา นะครับว่าต้อม <coughs> มาฮับรถผมกำเอาไปแปะให้กำหนึ่งคันมันเปลี่ยนรถอะไรอย่าง <coughs>
อยู่ในบ้านเดียวไหมเลย
มา สวัสดีครับผม
เจ้าสวัสดีเจ้า
อันนี้บ้านอย่างเหรอ
ฮะ
ท่าอย่างเหรอ
บ้านดอนใจเจ้า
บ้านดอนใจมาเอามา เป็นดรีมนะครับผมรถดรีมบอกร้อยมาแหมแล้วบอกร้อยมาแหมแล้ว
บ้าน
อันนี้รถกันนี่บัตรได้สตาร์ทมากี่ปีแล้วนี่
อ๋อเพิ่งมัน วางไว้เฉยรถเลย รถเฝ้าบ้าน
<laughs> อ่ะโอเค
รถกันนี้เฝ้าบ้านดีล่ะ
พี่น้องดูนะครับวันนี้ผมเดินทางมาฮับรถวันที่สิบอย่างสิบห้า
สิบห้า
สิบห้าสิงหาคมสองห้าหกห้า อันนี้คือสภาพรถณเวลานี้ นะครับนี่คือสภาพรถณเวลานี้นะครับ พี่น้องจำไว้เนอะอ่ะดูนะครับ
อันนี้แบบนี้อยู่ไหน
เจ้าของเนี่ยบอกว่าต้อมต้อมขอช่วยเอาไปแปลงนะครับ <coughs> เป็นสไตล์ต้อม เอาไว้ขี่ เข้าให้เข้าดอยอ่ะโอเคมา เครื่องติดก็แม่ ก่อนทำการรับรถขอทำการสตาร์ทเครื่องยนต์เหียกัมนะครับ
มันจะมีไฟหรือเปล่าล่ะ
ลองดูครับลองดู
ไฟไม่ขึ้นเลยนะ
โอ้ถ้าสภาพนี้ผมจะโบ้เครื่องอย่างเดียวเนอะ <laughs> บอกไปก่อน อ่ะข้างหลัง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 อันมีก่อน เดี๋ยวผมก็ดูครับพ่อ
แบตหมด
ไปไปยังไปไปยัง
แบตหมด
อ่า อ่ะโอเคไปไปยังครับพ่อสรุปนะครับผมวันนี้ต้อมกับชายดำมาทำการรับรถเครื่องบติดนะพ่อเนาะเอาตามนี่นะเครื่องมันบติดนะครับเนอะ จะได้ถ่ายไอ้แจ็คพอตัวไอ้ว่าส
แบตหมด
สภาพรถมันเป็นประมาณนี้ก็ ไปไปยังเดี๋ยวจากนี้ไปเดี๋ยวผมจะแปลงกันนี่ขึ้นใหม่ รอดูครับบอกร้อย อันนี้คำสั่งครับสายตรงเนอะโยกหูมาจากระยองณเวลานี้นะครับต้อมกระชายดำนะครับ ทำการห้ามรถเป็นที่เรียบร้อย แม่บอกว่าหยอขยับเมื่อไหร่หวยออกเมื่อนั้น มีใครแค่หันเลขพ้องอะไรล่ะถ้าถูกหวยแบ่งกันเนอะ แม่บอกว่า <laughs> อ่ะดูพี่น้องเหยนี่เนอะ ก็บอกว่ารถคันนี้นะครับถ้าขยับเมื่อไหร่หวยออกเมื่อนั้นเปิ้นว่าจะ
อันละสิอันละสิเออ
อ่านนะหม้อเออ
อันหมดเลย
ฝากไปถึงไอ้แจ็คนะครับณเวลานี้รถของท่านนะครับอยู่ในการดูแลของผมแล้ว ทำไมขอขอขออู้เรื่องกันทำไม เปิ้ลถึงให้ผมมาฮับรถคันนี้บางทีรถอะราคาผมไม่ได้แปลงแต่งานของผมคือผมจะทำรถรถอย่างเงี้ย
อ่า
มันมีคุณค่าทางจิตใจของเปิ้ล กันนี้คือการแรกมอ
เห็นไหม
หยาดเหงื่อแรงงานที่เปิ้ลเก็บสตังค์
อืม
ซื้อรถมา ขายมันก็ได้มานักเปิ้ลต้องการจะทำรถคันนี้เอาไว้ใจ จะแปลงเป็นแสนเจ้าของก็ตึงบอกอ้ายจะจ่ายขอเขาต้องแปลงอ๋อเหรอเพราะว่าอย่าง
ปิกอัพขายไปสองสามคันแล้วเออรถเก๋งอีกเออ
อ่า นี่แหละครับ
เออยังคันนี้ยังไม่ไปไหนนะ
มันคือ มันคือรถที่มีคุณค่าทางจิตใจเปิ้ล
เออ
นี่คืองานของต้อมกับชายดำครับ
เอาไอ้แจ็คอ่ะเออแจ็คมันมันเปลี่ยนไปกี่คันแล้วไอ้แจ็คเปลี่ยนไปสองสามคันแล้วอ่ะ
งานผมเหมือนเปิ้ล รถ อ่า รถที่จอดวางขายตามท้องตลาดมันก็คือรถที่เปิ้ลแปลงแต่งานของต้อมคือรถที่มันมีคุณค่าทางจิตใจครับ เฮาจะแปลงรถคันนี้ฮือคืออย่างฮือฟื้นคืนชีพ เปิ้ลห้าของเปิ้ลนะพี่เข้าใจก่อน
แล้วก็ได้เลข รถเลข
อ่า ได้ตัวกะฮะเนาะครับฉะนั้นเนี่ยอาจจะเป็นรถคันแรกหยาดเหงื่อแรงงานพ่อซื้อฮื้อแม่ซื้อฮื้อพ่อเขาว่ารถคันนั้นมันมี มันมีความความหลังฝังใจอยู่ก็เลยบะขาย นี่แหละครับงานของต้อมกระชายดำ รถอะไรก็ไปได้ สองเดือนครับผมเดี๋ยวจะแปลงฮื้อ ทำการรับงานครับ